สายพานมันไม่ตึงนะครับ เออสามคันนะครับผมวันนี้นี่
ยังไม่ได้ทำงานเลยหอบซะแล้วนะครับ <laughs>
ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ็ม คนล่าฝันนะครับวันนี้ก็มา ดูการถอนมันอีกเช่นเคยนะครับนี่นะครับเป็นมันนานะครับ มันนาอายุสี่เดือนหน่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ขึ้นไปเต็มแล้วนะครับผมรถหนึ่งนู่นอยู่ตรงนู้นนะครับไม่รู้ว่าจะมองเห็นหรือเปล่านะครับ นู่นนะครับ นี่ นี่ก็ กำลังจะขึ้นนะครับ โอ้ คันนั้นได้แค่นั้นบ่เหรียญ
อะ
คันนั้นได้แค่นั้นบ่
ไม่รู้เขาบอกเอาแค่นั้นเขาบอก
อ๋อเขาบอกเอาแค่นั้น นั่นแหละเดี๋ยวเอาเยอะเดี๋ยวครั้งนี้ไม่เต็ม
เดี๋ยวไม่พอกันขน
อ๋อ <laughs> เดี๋ยวมากันห้าคนเลยจะเอากันสามรถเนาะ ไปแล้ว เดี๋ยวจะพามาดูเครื่องคันนี้นะครับคันนี้ก็จะเป็น อี ที เก้าห้า นะครับแต่ว่ามาอัพเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับแล้วก็ใส่วินหน้าห้านะครับ ลูกเตะสายพานสองตัวนะครับสองระบบนะครับคันนี้ เครื่องเก้าห้านะครับเดิมๆนี่เป็นเก้าห้านะครับก็มาแปลงเป็นหนึ่งร้อยสิบนะครับ ใส่วินหน้าห้าเนาะ นี่ก็ อัพไซส์อย่างเดียวนะครับ นี่ อ๋อ ล้อหลังมันติดนะครับผมนู่นล้อหลัง มองไปนี่หายเลยนะ <laughs> เกือบครึ่งหนึ่งเนาะมองไม่เห็นยางเลยนะครับข้างล่างเลย อ๋อสะพานไม่ตึงนะครับ มาแล้ว นี่ก็พอน้องจรวดนะครับเต็มก่อนเขานะครับ <laughs> แนบแนงไอ้ดิ้งซ้ายไอ้ดิ้งสโรย แนบนี้มันจะลงหรือเปล่าเนี่ย
น่าจะไม่ลงนะ
น่าจะไม่ลง <laughs> แนบใหญ่นะผมคันนี้นี่ นี่นะผมหัวมันนี่ โอ้แรงแรงแรง <laughs> อ่า นี่นะครับมัน มีเล็กมีใหญ่ปนกันไปนะครับมันอายุยังน้อยนะครับ ครับผมตอนนี้ก็แปลงนี้ก็ได้หมดไปแล้วนะครับ สะพานไม่ตึง ลูกปืนคันนี้ก็จะดังหน่อยๆนะครับอ่าลูกปืนตัวถ่วงมัน รวมแล้วนะครับไม่ได้เปลี่ยนนะครับ จะจะดังเสียงเสื่องหน่อยๆนะครับ วันนี้ก็มากันสามคันนะครับ สามคันก็ได้ อ่าคันละหน่อยๆนะครับอาจจะแปดร้อยโลเนาะ แปดเก้าร้อยนะครับอาจจะไม่ถึงตันนะครับ หัวมันก็ น้ำหนักไม่เยอะนะครับ นี่ อ่า ไปแล้วไปแล้วโอ้ ไม่ได้เหยียบร่องไว้นะครับแล้วก็ปีนร่องฝั่งโน้นได้ปีนร่องนะครับ โอ้สะพานไม่ตึง สายพานมันไม่ตึงนะครับมันก็อาจจะเสียจังหวะหน่อยๆนะครับโอ้ไปแล้ว โอ้ติด <laughs> โอ้ไปเต็มที่นะครับ <laughs> คันนี้นี่แหนบใหญ่มากนะครับ เอาไปได้ไหม <laughs> โอ้ ไป อ๋อ ติดอีกแล้ว <laughs> รถอ้อมอ้อมรถ โอ้ ไปแล้ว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  โอ้ไปแล้ว โอ้จะวิ่งตามก็วิ่งตามไม่ได้นะครับเพราะว่ากิมบอลมันเสียเนาะถ้าเดินเร็วก็ภาพอาจจะสั้นๆนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ตอนนี้ก็กำลังรอ อ่า ซ่อมอยู่นะครับ โอ้ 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 มันเป็นร่องนะครับร่องไม่ได้เหยียบทางเอาไว้เนาะ <laughs> อ๋อ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดูอีกคันหนึ่งเนาะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่ก็ของเจ้าของนากำลังขึ้นอยู่นะครับไป นี่นะครับผมรถเจ้าของ อ๋อ ถอยตั้งหลักก่อนเลยนะครับ ไปทางไหนเอ่ย นี่นะครับผมหัวมันก็จะประมาณนี้นะครับ มีเล็กมีใหญ่ปนๆกันไปนะครับ โอ้ โอ้ โอ้นิ่มอยู่นะครับคันนี้ โอ้เอารอบก่อนนะครับ <laughs> โอ้ เอาแบบดิบๆเลยนะครับผมไม่ได้เหยียบร่องนะครับ โอ้ยางผ้าใบนี่ตะกุยดีจริงๆเลย โอเคแล้วเดี๋ยวเหยียบหัวมัน หัวสวยๆนะครับนี่ พนักงานตัดตัดไม่ทันแล้วนะครับตอนนี้ ไปได้หรือเปล่าไปได้หรือเปล่า โอ้ไม่ไหวนะครับ ถอยไหม นี่ก็เจ้าของมันขับเองนะครับ เจ้าของมันเจ้าของรถนะครับ โอเค โอ้นี่ก็ได้ เท่าๆกันนะครับคันละกระบะมืดนะครับ นี่นะครับผม วันนี้ก็ได้สามเที่ยวนะครับแต่ว่าเที่ยวเสมอกระบะมืดนะครับ คันนี้ก็จะเป็นของพ่อน้องจรวดนะครับ ไปแล้วนี่ครับได้เสมอกระบะมืดนะครับมากันสามคันเนาะวันนี้ นะวันที่สองนะครับ คันนี้ก็เป็น อี ที เก้าห้านะครับเก้าห้าอัพร้อยสิบนะครับ ลงเตะสองตัวนะครับ ก็ อีกคันหนึ่งนะครับ ของเจ้าของมันแล้วก็เจ้าของรถแล้วก็เจ้าของนา นี่ก็จะเป็น อี ที เก้าห้าเหมือนกันนะครับ สามคันนะครับผมวันนี้นี่ เอ่อ คลิปนี้อาจจะไม่ได้ไปดูตอน ขายนะครับก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะ ผมก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ